สวัสดีครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้า พามาเก็บเห็ดโคนหมูครับวันนี้วันนี้ก็มากับฝ่ายบัญชีก็เห็นแล้วครับเดินมาสามป่า สามป่าก่อน ป่านี่เกือบถอดใจแล้วครับมาดูกันเลยครับ กำลังโผล่ครับเมื่อวานไม่เห็นหรอกนี่ นี่ อยู่ใต้ดินนี่นี่ นี่อีก โอ้โห มานี่วันนี้ก็มากับฝ่ายบัญชีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ฝ่ายบัญชีเก็บใส่ตะกร้าไปเลย
บ้านเราก็มีพี่น้องเอ้ยกำลังงอกก็มี
เต็มเลย อ่ะกำลังโผล่ขึ้นจากดินนี่ โอ้เห็นนี่แหละครับมันกรอบนี่ นี่นี่ โอ้ กินให้เบื่อไปถึงปีหน้าไปเลย
ใช้กลับบ้านเด้ไปใช้กิน
กลับบ้านนี่
วันเสาร์
เก็บเลย
เห็นไหม
หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย
โอ้ หัวรุดมืด
สวย อืม กลุ่มใหญ่ด้วย ชอบงงอย่างนี้ครับ ทาง อืม สวย อืมชัดเจน มองขึ้นไม่เห็นหรอกแบบนี้
หอยหอย
อืมสวย้รั่วกรอบไปเลยแหละรุ่นนี้
โอ
มันน่ะ เออแบบนั้น อืมสวย อ่ะสวย
เฮ้หวานเจี๊ยบ
นี่มันบานแหละ มีทั้งบานมีทั้งตุ้มบนเดียวกันแหละ
ถ้าไม่เห็นบอนบานเองก็ไม่เห็น
อืม
กำลังงอกเนาะ
สวยไป นี่แหละครับตุ้มยังใหญ่ โอ้ ไม่ดูเว้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะไหลมาจากนู่น
เขียว
ไหลมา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 ที่ตรงนี้ เรากำลังไหลมา ตกใจนะหนูจะใครเดินมา
อือหือ
เออชัดเจน
โอ้ยหมด
ตาเหลือก
หนีไปหมดตาโล โอ้ อยู่ใต้ดินไปนี่ก็เย็บเชื่อคือหาไม่มืดหรอก
นี่ครับต้องโกยดินออกมามันอยู่ใต้ดิน
กำลังงอกอีกก็มี
นี่ มองไม่เห็นเลยจากพื้นดินอยู่ใต้ดินครับเนี่ย
อยู่นี่อีก
นี่นี่อีกเออ
นู่น ใต้ดินเลยนะนี่น่ะ
นี่อีก
นี่อีกนี่อีกนี่
โอ้ เออ เฮ้ยมันกระเบ้า เฮ้ย โอ้สนุกเลยพี่น้องเอ้ยหมูเดียวพอ อืมพี่น้องเมา เชื่อเห็ด เอาเก็บอือ หวานอย่างนี้มันกรอบ
อยู่ใต้ดินเลย
เนี่ยมีโผล่จากดินครับเลย
ยังไม่โผล่จากดินเลย
ยังหาไม่เห็นหรอก
เอาเก็บเลย
เก็บเลยเปิดกล่องละ อุ้ยตื่นผดเอาลึกๆ โอ้ปุ่มนี่เออทำนี่แหละ มันกินได้ตั้งโคนนะครับ อ่ะ นี่ก็สองคำเลยคำเดียวไม่หมดเลย ยังย่อย ดึงเลยเออเนี่ยเออทำนั่น กรอบ โคนนี่ ได้อย่างหลายโคน หวานเจี๊ยบ เฮ็ดอย่างอื่นผมไม่เอาหรอกครับ
โยนทิ้งนะ
เละหมดเห็ดโคนนี่ดูแลง่ายล้างง่าย แล้วก็หวานกรอบ อ่ะเราจะเขี่ยไปต่อ บานเลย เมื่อวานพอดี
ลอยโดนไหลกินแล้ว
สวย
ต้มนี่ไหม
มีสารมา เอาเห็นละ กลมๆหลวงนิดเรือนี่ อืมนั่นแหละ สวยตะโคนอิ่มเลยเลย กรอบ อ้าว ได้เยอะเลยเลยหมูนี่ วางไว้อย่างก่อนอืม อืม สวย
อือ
อืมเชื่อมันจะตื่นเลย
อืม
ผม
ดอกนี้
อ๋อ โอ้ย
ก็พอไทยแค่ตรง
อันนี้ บานแล้ว เก็บเลย
ตอนแรกเห็นหมูนี่แหละ
อันนี้แหละ ก่อนเลยบานหมดเลย
ไม่งั้นก็คือจะไม่เห็นดอกไม่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ติดทาง นี่แมวดอกก็ไป
ว้าว ว้าว อยู่ในกอใหม่ สายมือรู้ละ
ถ้าบ้านเรา นอนจะเจาะไว้เนาะ
มันรู้ ชุดแรก <laughs> ดอกนี้ไม่จะวุ้ยปาดโอ้ สุดๆจ่าฝูงดอกนี้ โอ้โห ดอกนี้คือจ่าฝูง ปอดยังใหญ่ เออ หมูเดียว นี่อยากโชว์ซะด้วยอยากโชว์ซะด้วย
เฮ้ยดอกเดียวอิ่มเขา
ดูไกลๆมัน ว้าว
เฮ้ย โชว์
อันนี้จ่าฝูง
แขน
จ่าฝูง
เกือบเท่าแขนน่ะอะ
จ่าฝูง อ่ะหมู่เดียวกับพี่น้องคนก็เริ่มทยอยมากันแล้วก็มาเรื่อยๆ <laughs> เฮ็ดก็งอกเรื่อยๆป่านี่ผมทำคลิปสามสามคลิปเลยครับสี่คลิป รวมทั้งสอง กดมาก็ผ่านไก่ก็ได้สามหมู่สี่หมู่แต่หมู่ไม่ใหญ่ วันนี้ก็หมู่เดียวพอเลยกลับบ้าน ก็พอ พอได้ต้มอยู่ พอได้ เอ่อผัดน้ำมันหอย อ่ะพอครับพี่น้องก็สามปลาได้ปลาเดียวปลานี่แหละ ก็หาเห็ดวันที่สามวันที่สี่ละ สี่วัน กินให้อิ่มไปถึงปีหน้ากันไปเลย นี่เริ่มจะเบื่อแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะ ให้
ลวกเอาไว้ใส่ตู้เย็นลูกชายจะมา
อืม ให้คนที่ยังไม่ได้กินเลยแหละอ่ะโอเคครับพี่น้อง พอได้ พอได้ทำเมนูอยู่สำหรับคลิปเก็บเห็ด
เวลาใหญ่ๆเอง
ครับผมเจอกันคลิปหน้ากับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ